บทอ่านจากพระโรสานลักบุญมัทิวบทที่หข้อที่7ถึงข้อที่สิหเวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่าเมื่อท่านอธิษฐานภาวนาจงอย่าพูดซ้ำเหมือนคนต่างศาสนาเขาคิดว่าถ้าพูดมากพระเจ้าจะสรงสดับฟังเขาอย่าทำเหมือนเขาเลยโปรพระบิดาของท่านทรงทราบแล้วว่า ท่านต้องการอะไรก่อนที่ท่านจะขอเสียอีกดังนั้นท่านทั้งหลายจงอธิษฐานภาวนาดังนี้ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่ศักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจําวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอาภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถินเพราะถ้าท่านให้อภัยผู้ทาความผิดพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ ก็จะประทานอาภัยแก่ท่านด้วยแต่ถ้าท่านไม่ให้อภัยผู้ทำความผิดพระบิดาของท่านก็จะไม่ประทานอาภัยแก่ท่านเช่นเดียวกัน